เราจะเข้ามาอยู่ดูแลป่า
พระอาจารย์วิบูลย์ธรรมเตโชที่ปรึกษาเจ้าวาดวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ซึ่งได้ทุ่มเท แรงกายแรงใจพร้อมกับ คณะศรัทธาซึ่งอยู่ในพื้นที่ของชุมชนนี้นะครับเพื่อมาต้องการที่จะทำเรื่องของ ที่ได้รับการจัดสรรที่ดินจากบตทนี้ให้เป็นต้นแบบซึ่งมีรายได้และก็สามารถที่จะปลูกป่านะครับแล้วเพื่อต้องการมิให้เกิดไฟไหม้ป่านะครับ ซึ่งจากการทำลักษณะนี้จะทำให้เกษตรกรนะครับมีผลผลิตนะครับซึ่งเป็นพืชอาหารซึ่งมีความปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ป่าของดอยอินทรีย์นี้ต่อไป ก่อนอื่นนี้ครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณ ทางท่านประธานและคณะผู้บริหารของบจทนะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับให้ความเอาใจใส่ในการดูแลและวันนี้ทางคณะทั้งท่านประธานได้เข้ามาที่ในพื้นที่เพื่อมาตรวจรับมอบงานและ ดูความก้าวหน้าของสมาชิกโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กสิกรรมธรรมชาติศาสตร์พระราชาดอยอินทรีย์